ถ้ารัฐบาลจะบอกว่าให้ผมลองไปไล่ดูโครงการทั้งหมดของรัฐบาลเกี่ยวกับการยกระดับทักษะว่ามีโครงการไหนบ้างที่ตอบโจทย์ความต้องการของผม ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าปัจจุบันถ้าเราไปดูในงบประมาณปี 68 มีโครงการเกี่ยวกับการยกระดับทักษะอยู่ทั้งหมด 140 กว่าโครงการ ครอบคลุม 60 กว่าหน่วยงานและ 13 กระทรวงขึ้นไป หรือถ้าทางรัฐบาลจะบอกว่า ให้ผมลองไปเรียนในแพลตฟอร์ม ยกระดับทักษะที่ทางรัฐนั้นทำขึ้นมา แล้วก็มีการรวบรวมเนื้อหายกระดับทักษะไว้ ผมก็ต้องถามกลับไปครับว่าจะให้ไปเรียนในแพลตฟอร์มไหน เพราะปัจจุบันเราจะเห็นว่ารัฐนั้นมีแพลตฟอร์ม การเรียนรู้หรือว่าแพลตฟอร์มยกระดับทักษะอยู่อย่างน้อยนะครับ 12 แพลตฟอร์มจาก 5 กระทรวงที่ก็มีเนื้อหาที่เหมือนกันบ้าง ไม่เหมือนกันบ้าง วันนี้ครับผมเข้าใจว่าท่านอาจจะบอกว่าปัญหาดังกล่าวนั้นไม่มีอีกแล้ว เพราะตอนนี้เรามีโครงการที่มีชื่อว่า 1 ครอบครัว 1 Soft Power หรือว่า OFOS ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลในการยกระดับทักษะ และก็ไม่นานมานี้ครับเพิ่งมีการเปิดตัวแพลตฟอร์ม การเรียนรู้ให้คนนั้นสามารถมาลงทะเบียนเรียนได้ผ่านแอปทางรัฐ และก็ผ่านเว็บไซต์ของ OFOS เอง แต่ท่านประธานครับ ผมขอตั้งคำถามว่าโครงการ OFOS นี้จะสามารถแก้ปัญหาสภาวะต่างคนต่างทำได้จริงหรือไม่ เพราะในเมื่อครับ OFOS ที่เรากำลังเห็นอยู่ในสไลด์นั้น ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มกลางที่มารวมทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว เข้าหากันให้ครอบคลุมทุกประเภททักษะครับ แต่ว่า OFOS นั้นเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มที่งอกขึ้นมาใหม่ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ 13 ของรัฐก็ว่าได้ ที่เน้นยกระดับทักษะเฉพาะอุตสาหกรรมหรือว่าสาขาที่ท่านนิยามว่าเป็นอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์อย่างเช่นเรื่องของดนตรีแฟชั่น กีฬาเกม festival เป็นต้น สมมุติครับผมอยากจะยกระดับทักษะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์สมมติผมรู้ว่าผมอาจจะทำอาหารไม่อร่อย สมมติผมรู้ว่าผมร้องเพลงไม่เพราะ แต่ผมอยากจะฝึกทักษะอื่นๆ เช่นผมอยากจะเขียนโปรแกรมเป็น ผมอยากจะเรียนรู้การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตร ก็จะเห็นว่าปัจจุบันแพลตฟอร์ม OFOS ก็ไม่สามารถช่วยผมได้อยู่ดี และผมเองก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้ว ผมจะต้องเข้าไปเรียนผ่านแพลตฟอร์ม การเรียนรู้หรือแพลตฟอร์มยกระดับทักษะแพลตฟอร์มไหนของรัฐ แนวทางการบริหารจัดการแบบกระจัดกระจายแบบนี้ครับ ความจริงต้องบอกว่าสวนทางกับแนวทางที่เราเห็นประเทศอื่นที่อาจจะประสบความสำเร็จในการยกระดับทักษะเขาทำกันครับ ประเทศเหล่านั้นครับเขามักจะไม่ลงทุนในหลายโครงการ หลายแพลตฟอร์ม หลายหน่วยงานแบบเบี้ยหัวแตกกันอย่างนี้ แต่เขามักจะใช้วิธีการลงทุนแบบบาซูก้า ยิงไปที่โครงการกลาง โครงการเดียวที่เป็นเสมือนกับเจ้าภาพในการมาบริหารจัดการแนวทางในการยกระดับทักษะของคนในประเทศ ยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์ครับก็มีโครงการ Skill Future ที่เขาทำกันมาตั้งแต่ปี 2558 โดยเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ หรือถ้ามองไปที่อินโดนีเซียครับเขาก็มีโครงการที่ชื่อว่าพราเกอจาที่ทำกันมาตั้งแต่ปี 2563 โดยมีรอง